ใน 1 วันผู้ประกอบการใช้ AI ทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาอย่างแรกก่อนเลยเครื่องมือโปรดของผมเลยนะครับ เป็น AI ที่ชื่อ Speech Note นะครับ เป็นหนึ่งใน AI ที่สามารถถอดเสียงของคุณเป็นตัวอักษรให้คุณได้นะครับ ผมใช้ตัวนี้ในการทำงานเกือบทุก process ของทั้งชีวิตผมเลยตั้งแต่รู้จักมัน เวลาคุณจะ brief งาน เวลาคุณจะ prompt เวลาคุณมีไอเดีย เวลาคุณคิดอะไรไม่ออกนะครับ ผมจะเปิด AI ตัวนี้ขึ้นมาครับ กดทำงานแล้วบ่นไปครับว่าอยากได้อะไร โดยไม่เรียบเรียงเลยนะครับ ไปแบบ brainless เลย พูดออกไปให้หมด เสร็จแล้วปุ๊บผมจะ Copy ทั้งหมดนี่ครับ เอาไปใส่ AI อย่าง ChatGPT หรือ POE นะครับ Poe นะครับ พร้อมกับชื่อ use case ที่ต้องการให้มันทำ เช่น ผมอาจจะบ่นเข้าไปว่าช่วงนี้เรายอดตก เราจะ change สถานการณ์อย่างไรดี โดยธุรกิจตอนนี้มันเป็นแบบนี้และคู่แข่งทำงานแบบนี้แบบโน้นแบบนั้น list ไปเลยยาวๆ ไม่ต้องรีบเรียงอะไรเลยครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะบอกมันว่าช่วยคิดวิธีแก้เสนอมาสัก 15 วิธีให้หน่อย มันก็จะ list ออกมาปรึ๊ดนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในงานประจำวันทุกๆพื้นที่นะครับ อันที่ 2 ครับ ผมแนะนำให้รู้จัก AI อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น AI ที่ชื่อ Gamma ครับ เอาไว้ในการทำสไลด์ Presentation แบบที่คุณก๊อปเนื้อหาออกมาแปะโป๊ะ หรือเอาแค่ prompt ที่คุณได้จาก Speech Note ไปแปะพัวคุณจะได้ออกมาเป็นสไลด์จัดหน้าสวยๆเลยครับ ในฐานะผู้ประกอบการคนหนึ่งเนาะหลาย ๆ ครั้งนะครับ คุณแค่อยากจะเห็นอะไรที่มันเป็นภาพเป็นอะไรที่จับต้องได้ หรือสามารถนำไป present ได้ง่ายนะครับ เพราะงั้นการที่คุณรู้จักเครื่องมือตัวนี้เสร็จปุ๊บ คุณ Copy จาก Speech Note ไปแปะ คุณ Copy ผลลัพธ์จาก ChatGPT ที่คุณชอบแล้ว ไปแปะแล้วมันขึ้นออกมาเป็นสไลด์ให้เนี่ย บางทีคุณเอาไปคุยกับลูกน้อง ดูดีกว่าการนั่งคุยกันมีแต่เสียงนะครับ ก็มีการแชร์สไลด์ มีการแชร์จอได้ เอาไปคุยกับลูกค้าได้ ดูมีอะไรดูทำการบ้านมานะครับ อันที่ 3 ครับ โดยส่วนตัวเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ผมใช้ในงานและในทีมใช้ชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ เป็น AI หรือเป็นเครื่องมือทำงานร่วมกันในองค์กรที่ชื่อ Lark ครับ LARK นะครับ ในนั้นเนี่ยมันมี AI อยู่เพียบเลยนะครับ อันที่ผมชอบมากในนั้นจะมีตั้งแต่ AI ถอดเทปนะครับ AI ที่ช่วยในการสรุป take note ประชุมนะครับ AI ในการทำ automation ใน process งานนะครับ ไปจนถึงแม้กระทั่ง AI ที่สามารถช่วยคุณในการจัดการตารางได้ด้วยนะครับ ก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะมากมาย มีฟังก์ชันในการที่คุณสามารถสร้างลิงก์เวลาที่คุณว่างจาก schedule ของคุณจริง ๆ นะครับ ส่งให้กับทีมว่าใครจะนัดฉันให้กดเวลานั้นมาได้เลย โดยคุณไม่ต้องมานั่งถามว่าพี่ว่างกี่โมงคะ แล้วมันยังมีแบบ AI จำนวนมาก AI ช่วยแปลภาษาระหว่างแชทพิมพ์ AI ในการช่วยตามเพื่อน AI ในการสร้าง task งาน รวมจบอยู่ในตัวเดียว ถ้าทั้งองค์กรคุณย้ายมาใช้ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า AI จะเข้าไปอยู่ในงานประจำวันของคุณและทุกคนในองค์กรได้ง่ายมากๆ อันนี้ก็เป็น 3 ตัวที่แนะนำที่ผู้ประกอบการควรใช้ในงานประจำวันนั่นเองครับ